แม่ขอได้ไหม ขอหน่อย ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง ขอได้ไหม ขอตัวหนึ่ง ไม่ให้เหรอ อ้าวไม่ดังแล้ว พังแล้ว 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 เอาตัวนั้นดีกว่า ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครมาบ้าน ใครมาบ้านเฮ้ย มาดูเร็ว มาดูเร็ว แม่ขอของเล่นได้ไหม แม่ขอของเล่นได้ไหม ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยได้ไหม หวงจริงเลย